คุณผู้ชมคะหลังจากที่มีเหตุการณ์ความไม่สงบในชายแดนไทยกัมพูชานะคะโดยที่ไทยก่อนหน้านี้ก็ไปปฏิบัติการโจมตีโดยเฉพาะกาสิโน
ครับ
กาสิโนนี่เห็นว่าเป็นฐานทัพในการตั้งแอนตี้โดรนเก็บคลังอาวุธต่างๆนะคะปรากฏว่าหลังจากที่โจมตีเรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในอาคารกาสิโนพบว่าไปเจอทั้งสิงโตแล้วก็หมีคุณผู้ชมคะรวมห้าชีวิตสภาพนี่คือผอมโซเห็นโครงกระดูกหมดเลยอยู่ในกาสิโนค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเตรียมที่จะช่วยเหลือย้ายเข้ามารักษาตัวในฝั่งไทยนะคะนี่เป็นภาพตอนเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด
อืม ครับ
คือหลังจากที่เขามีการถล่มโจมตีกาสิโนไปหลายที่เขาก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่านอกจากคลังอาวุธต่างๆที่เขาไปเจอเนี่ยเขาไปเจอสัตว์ด้วยนะคะนี่เป็นสิงโตคุณผู้ชมคะสิงโตมีสองตัวมีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวแล้วสภาพนี่คือ
โอ้โฮ เฮ้ย ครั้งแรกเหมือนตุ๊กตาเลยมันนิ่งมากใช่ไหม
คือมันนิ่งเพราะมันหิวแต่มีบางช่วงที่ทั้งนิ่งและดุร้ายค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าด้วยความที่สัญชาตญาณสัตว์ป่านะพอมันไม่ได้กินอะไรหลายวันเนี่ยพอมันเห็นคนหรือว่าเห็นใครเข้ามาเอ๊ะจะโดนทำร้ายหรือเปล่า
โอ้สภาพดูดิ ครับ เออ
แล้วก็หิวด้วย
แล้วดูกรงดิ แล้วคือเล็กนะ
โมโหนะ เล็กมากนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปทางกรมอุทยานค่ะให้มาช่วยเหลือเพราะว่าสัตว์ป่าทั้งห้าตัวถูกขังลืมเอาไว้ในบ่อนกาสิโนใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาโดยตอนนี้ทางอธิบดีกรมอุทยานนะคะนายอรรถพลเจริญชันษาได้สั่งการให้ทีมแพทย์เข้าประเมินพื้นที่เพื่อประเมินอาการของสัตว์ทั้งห้าตัวด้วยเนื่องจากว่าถูกละเลยมานานจนส่งผลกระทบต่อสวัสดิภาพสัตว์อย่างรุนแรงค่ะ
ครับ อื้อฮือ ครับแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่เอามาเลี้ยงเนี่ยหนีออกจากจุดนี้ไปนานแค่ไหนแล้วไง ก็ทิ้งให้มันเนี่ยอดอาหารอดข้าวแบบนี้
แล้วต้องมีเงินขนาดไหนเลี้ยงสิงโตได้อะคุณผู้ชมคะมันใช้เงินเยอะมากนะ
ใช่ นี่นะ ครับ มีสิงโตเพศผู้นะฮะ แล้วก็เพศเมียอย่างละหนึ่งตัวครับ มีหมีควายสองตัว แล้วก็หมีหมาหนึ่งตัว สภาพทุกตัวผอมซูบนะครับ จนเห็นซี่โครง แล้วก็อ่อนแรงจากการขาดน้ำและอาหารมานาน แล้วก็มีการตื่นตระหนกนะฮะ คือหลายคนบอกว่าย้ายออกมาสินะ โดยการเหมือนกับฉีดยาให้มันซึมอ่ะ แล้วก็รีบพาออกมาเลย
อืม
คุณผู้ชม แต่ด้วยสภาพที่มันอดข้าวอดน้ำมานานอ่ะ คือฉีดยาซึมเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวมันช็อกนะ
ค่ะ
ต้องให้อาหารกับน้ำก่อนนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะมีการให้สารอาหาร วิตามิน แล้วก็น้ำ เพื่อฟื้นฟูกำลังในเบื้องต้น รวมถึงเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิด แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไกล และต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อไม่ให้สัตว์เนี่ยเกิดภาวะช็อกระหว่างการเคลื่อนย้าย
แล้วอุปสรรคคือเจ้าหน้าที่เข้าใกล้ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
ดุมากนะเขาบอกว่าดุมากเพราะว่าคือด้วยความหิวด้วยนะคะ
เออ ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายสัตว์มีอาการดีขึ้นสภาพอากาศเอื้ออำนวยเจ้าหน้าที่จะเริ่มดำเนินการขนย้ายทันทีค่ะแบ่งเป็นกลุ่มหมีสามตัว จะถูกส่งไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ ส่วนสิงโตทั้งคู่ก็จะนำส่งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรี มีขบวนรถพร้อมทีมสัตวแพทย์และผู้เชี่ยวชาญดูแลไปตลอดเส้นทาง นี้เพื่อความปลอดภัยของสัตว์แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย คาดว่าจะถึงจุดหมายในคืนนี้หรือไม่ก็เช้ามืดวันถัดไป ก็เดินทางไกลอยู่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยห่วงนะคะ
อืม
โดยสถานีปลายทางได้จัดเตรียมกรงพักฟื้นและอุปกรณ์การแพทย์รอรับช่วงต่อเอาไว้แล้วค่ะ เพื่อทำการฟื้นฟูร่างกายให้สัตว์ทุกตัวในระยะยาว ให้กลับมาแข็งแรงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืมครับคือไม่รู้ว่าเจ้าหมีทั้งสามตัวกับสิงโตทั้งสองตัวเนี่ยถูกเอามาโชว์ให้กับบรรดาคนที่มาเล่นการพนันในกาสิโนดูหรือเปล่าเนาะ
อ๋อ ก็นั่นน่ะสิคะแต่ว่าคนที่เลี้ยงจะต้องมีเงินน่ะพูดง่ายๆเลยนะคะ
เออ ใช่ ครับ